ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เรา พาทุกคน ไป เล่นบรูคฮาเว่นนะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เพื่อนเรามาเล่นด้วย เอออะเพื่อนเราหาย ช่างมันเถอะ เราไปเล่นกันเลยที่ขั้วค่ะ มาช่วยจัดเท่า ให้เรา เออ ต้องมามีหน้าที่ จัดเจ้าช่วยเจ้าของตลาดนัดจัดตลาด มานี่ ไปกันเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อไปกันอ๋อ ให้เราจัดตรงไหนอ่ะให้จัดตรง คือยังต้องมาเป็นหน้าที่ตลาดนัดอุตส่าห์คลิป คลิปนั้นนี่ ได้ออกคลิปเลยเนี่ยเขาได้อัดคลิปเนี่ยเขาได้ออกคลิปเลยเนี่ย เนี่ยต้องบอกเขานะเนี่ยฮะ จัดการตรงไหนก็ได้ อืม เฮ้ย รถไอติม ติม รถไอติมเราจะต้องการไอเทมเสริมรถไอติมของเรา ฮะ ทำอะไรก็ได้ <laughs> เฮ้ยวางสิวางเออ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 เอาเอา เฮ้ย เปิดเปิดม่านก่อนนี่อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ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 ออกหน่อยออกหน่อย อิว อิวน้ำท่วม น้ำท่วม ให้ล็อกรถด้วย ไอติม โอเค ติง เย้ thank you ค่ะ แล้วก็ โอเคเราต้องจัดไฟให้เขานะคะ โอเค อูน้ำท่วมขึ้นมา ถึงนี่เลยเหรอ เชะ <laughs> เอออู้น้ำแข็ง ทำไมเราไม่เอาฝั่งนี้ไปฝั่งสีขาวเอาวางไม่ได้ เราลืมว่าวางไม่ได้อะไอ้ เฮ้ยเพื่อนเรานี่น่ะ เราจะเราจะลองประกาศแล้วว่า อันนี้เราจะลองแกล้งนะว่าเขาจะอยากออกคลิปไหมโอเคนะอ่ะ เราขอ ลองนะ อ้าว เออ อันนี้เขาคุยกับคนนี้นะแต่แก อยากออกคลิปไหมเอิม หืม <laughs> ว่าไง มีด เอ็ม เอ็ม ทู เนี่ย murder เนี่ย มีด เอ็ม เอ็ม ทู ของแท้ ป่าทุกคนระวังพบต่อกัน เฮ้ย ฟันโยกแฮะ ช่างมันเถอะ เราจะแต่งอะไรดีแต่งพบให้เขา อุ้ยใครเอีย เอียใครใส่รองเท้าปลาฉลามด้วย ไม่ใช่เพื่อนเรานะ เพื่อนเราปกติไม่แต่งแบบนี้นี่ แต่งคู่นี้แน่เลย อืออืออ่า นี่นะเราก็จะทำการ นี่ปักไฟลงไป ไม่ใช่ตรงนี้สิ ตรง นี่ นี่ตลาดนัดนะ <laughs> ตลาดนัดตรงไหนเอาปากกามาวงเด๋ <laughs> ตลาดนัดต้องมีอะไรบ้างอ๋อ ถ้าก็ โอเคแล้วก็ยังไม่เจอละนี่ไงเจอละ <laughs> ฝนตกยังจะตั้งอีกเหรอตลาดนัดคะเนี่ย เออ เฮ้ยผิดทาง เอ้ยไม่ตรงอีก ไม่ตรง โอเค ช่างมันแม้จะเอียง <laughs> แม้จะเอียงไปนิดหน่อยก็ตาม นะคะ โอเค ตอนนี้นะ อู้ อู้ล้ม เก่งคืออะไรเนี่ย อีว อีอะไรเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรค่ะขอโทษค่ะ โอเค เราก็จะเอา เออเราต้องการเป็น ที่นั่งอุ้ยมันยิงอะไรกันเนี่ย ยิงอ่ะอย่าบอกนะว่าเพื่อนเรามากวนเราเนี่ย ใช่ปะ ไม่น่าใช่อ่ะ เด็กลงทางอะไร หี หี อิวอิว เพื่อนเราชัดๆเลย ไอหัวหมาเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยหัวสุนัขเนี่ยหัวดักเนี่ย โทษที่พูดพูดหมานะโทษที sorry มันเอาอะไรมาเป็นป่าคะเนี่ย ฮะ มันเอาอะไรเป็นป่า ป่าปะเนี่ยทำอะไรเนี่ย เราต้องตกแต่งอะไรอีกบ้างนะ เป็นพวกอ้ามันมีอันเดียว อืม ทำไมไม่เอาเป็นแบบ ทำไมไม่เอาแบบนี้ เนี่ย ไม่เอาโอ้ ฉลาดเลยเรา เอ้ยหรือเพื่อนไม่ฉลาดกันแน่ อืมอุ๊ย ก็บอกว่าตกแต่งได้ทุกอย่างเลยนะ ตรงนี้ไม่ได้สิมันจะชิดกัน มันจะยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะ ฮะก็ดีมาทำแบบนี้อ่ะ เจ้าของได้ทำไหม เจ้าของเนี่ย ฮะอีกคนนาย อะไรอ่ะ เอามีอี น่ารักจังเลยอ่ะอี อี ฮะ โอ้ยไปไหนกัน จิ้นเหรอเออช่างมันเถอะ โอเคเราก็จะไป ต่อนะ มีต่อ อี พี สองนะตอนนี้ก็ยาวไปแล้วเดี๋ยวเราขอไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ปิง ปิง กลับมาต่อแล้วนะทุกคนไอ้หือ